สวัสดีทุกท่านนะคะที่เข้าร่วมชมและให้กำลังใจนะคะ พ่อทานข้าวค่ะ
มึงยังกล้าเสนอหน้ามาที่นี่อีกเหรอ รู้ได้ยังไงตำรวจมาทลายบ่อนได้
พ่อทานข้าวคนเดียวพ่อแม่ทานอิ่มก่อนแล้วนะคะ
สายมาครับมันไม่ยอมมาส่งข่าวครับผมแต่โชคดีนะครับที่ผมเนี่ยพาแม่แจ่มหนีรอดออกไปได้ ตอนนี้บ่อนยังเปิดไม่ได้ครับ ผมอยากขอเงินเสี่ยก่อนได้ไหมครับ นี่ตอนนี้ ผมกำลังเดือดร้อนเรื่องเงินอยู่ครับเสี่ยไม่ให้เว้ย ทำงานพลาดยังมีหน้าเสนอหน้ามาขอเงินอีกฮะ จะไปตายที่ไหนก็ไป เฮ้ย พ่อบอกให้ไปก็ไปสิ
สวัสดีค่ะ
มันจะมามองหน้าอีก ผมโดนปื้มเป็นไงวะฮะ
ขอบคุณทุกท่านนะคะที่กดไลค์กดแชร์ให้นะคะขอบคุณมากค่ะ
อย่าห้ามให้มันมากนะ เรื่องนี้มันก็เป็นความผิดของเองนะที่ประมาทไม่ไปดูแลเองจนพังกันไปหมดแล้ว นี่แนวไหน วันๆทำแต่เรื่องไร้สาระ เออ ดีดี มึงไปได้แล้ว
สวัสดีค่ะขอบคุณทุกท่านนะคะที่กดไลค์กดแชร์ให้นะคะ
แม่สงสัยว่าแม่แจ่ม เกี่ยวข้องกับคนที่เป็นเจ้าของบ่อน ถ้าแม่สงสัยนะแจ่มแม่ต้องแฝงตัวในบ่อนต่อ ใส่สบายกัน ยู วี ในวิเดียว
สวัสดีค่ะ
พร้อมคุณจากรังสี ยู วีได้มากกว่าเก้าสิบเปอร์เซ็นต์
ขอบคุณทุกท่านค่ะที่เข้ามาให้กำลังใจพ่อนะคะขอบคุณมากค่ะ พ่อทานข้าวคนเดียว
Uniqlo ยู วี
อุ๊ย
สบายทุกที่
กัน ยู วี ทุกวัน หลากหลายอาการจากกรดไหลย้อน บรรเทาด้วยเจ็ดคุณสมบัติจากกาวิคอนโลชั่นชนิดน้ำ เติมหวานอร่อยมากกับปาร์ตี้ หวานเวอร์ โอ้ อย่างเข้ม หวานหอมคาราเมล หวานเข้มครองแคลง ร่อยฟินได้ทุก feel ปาร์ตี้ ผม
สวัสดีค่ะ
ทุกวัน
ทานข้าวเย็นกันหรือยังคะ
ร้อนใน
ขอบคุณหนึ่งร้อยเจ็ดไลค์นะคะ ขอบคุณมากค่ะ
ร้อนในเจ็บคออยากรู้ถึงโปรยตักเกีย
ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาร่วมชมและให้กำลังใจนะคะ ขอบคุณมากค่ะ
ได้เต็มปากเลยค่ะ
ขอให้ทุกท่านมีความสุขความเจริญ สุขภาพแข็งแรง เฮงๆรวยๆค่ะ
ช่วยลดคราบฟันและช่วยลดกลิ่นปากด้วยค่ะที่สำคัญใช้นิดเดียวปากสะอาด
พ่อหมูหยองเหรอ
อืม
เออ
รักเดียวใจเดียวเทพไทยค่ะ
เชื่อไหมครับผมดูหนุ่มขึ้นได้ภายในสิบห้านาที
<laughs> ตอนจะโรยหยับมาใกล้ๆหน่อยนะพ่อถอยไปจะติด
ใช้ง่าย
ไมโครเวฟแล้ว
กลิ่นไม่ฉุนปิดผมขาวได้สนิทดูเป็นธรรมชาติ
<laughs>
เปลี่ยนลุคให้ดู
พ่อถอยไปตั้งเยอะ
ด้วยโอเคเฮอร์เบิลสิคะ
ปิดผมขาวง่ายๆไม่แห้งเสียโอเคเฮอร์เบิล
<laughs> พ่อถอยหลังไปเยอะเลย
ต้มยำยำไทย
แม่เหรียญสิคะ
น้ำจิ้มจุ่มปลา
แม่เหรียญสิคะ
น้ำปลาร้า
ขยับมาใกล้ๆ
สิบเหรียญแซ่บนัวให้ทุกจาน
มีโอเมก้าด้วยนะ
อร่อยสิบเหรียญ
แม่เหรียญสิคะ นอนน้อยงานเยอะชอบดวงตาตองว่าเหนื่อย
ใหม่ L'Oreal Paris Glycolic Bright Eye Serum ด้วย Glycolic Acid Niacinamide และวิตามิน ซี จี หน้าดวงตาดูสดใสขึ้น ความหมองคล้ำดูลดเลือนลง สี่สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ใน สอง สัปดาห์ Glycolic Bright Eye Serum จาก L'Oreal Paris
อะไรวะเห็นบอกว่าจะไปเชียงใหม่วันนี้ไม่ใช่เหรอแล้วทำไมยังไม่ไปอีก
ดูทีวี
เวอร์ดี้คาเฟ่ซีรีส์จากเมล็ดไทยโรบัสต้า เมล็ดไทยร้อยเปอร์เซ็นต์ หอม น่ากินคาเฟ่โดนใจทุกโมเมนต์ใหม่เวอร์ดี้คาเฟ่ซีรีส์